สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะเปิดไพ่ให้กับสถานะคนรอรักเก่านะคะ ชาวธนูนะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ เหมาะกับคนที่เลิกกันเด็ดขาดแล้วนะ ถ้าคุณแค่มีปัญหากันนะคะ ยังไม่ได้เลิกกันเนี่ย ให้ดูดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ กล่องแรกจะเป็นตัวตนของคุณธนูนะ กล่องที่2ค่ะ ตัวตนของแฟนเก่า แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับขึ้นเป็นเด็กถือดาบนะคะ เมย์มองว่าคุณทั้งคู่อ่ะ ถึงแม้จะเลิกกันแล้วอ่ะ แต่ว่ายังมีความเป็นห่วงกันอยู่นะ ก็คือยังมีการแอบส่องกันอยู่นะคะ ยังแอบดูกันอยู่ทางโลกโซเชียลนะคะ มาดูค่ะ ไพ่คุณ ขึ้นมาเป็น4เหรียญนะคะ เนี่ย ด้วยความที่เป็นห่วงเขาอยู่ แล้วก็ยังมีเขาอยู่ในใจนะคะ เขาเนี่ยยังมีที่ว่างในหัวใจของคุณเสมอนะ ถึงแม้ว่าจะต้องจบความสัมพันธ์กันไป คุณยังรู้สึกดีกับเขา แล้วก็พร้อมที่จะเป็นความมั่นคงให้กับเขานะคะ ถ้าเขามีปัญหาอะไรเนี่ย คุณพร้อมจะช่วยเหลือเขานะ ก็เรียกได้ว่ากัลยาณมิตรนะคะ 100% แล้วก็มีไพ่แฮงแมนด้วย เพราะว่าคุณเองอะลึกๆในใจคุณยังรอเขาอยู่ เผื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ต้องเลิกกันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชินีคทากลับหัว แต่ว่าถามว่าตัวคุณเองเนี่ย ตอนนี้รู้สึกดีแบบ 100% ขนาดนั้นไหมเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าก็ไม่ใช่นะคะ ถ้าเขาทำให้คุณเจ็บเนี่ย คุณก็ยังโกรธเขาอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเป็นการให้อภัยกัน โดยที่เขายังไม่ได้ขอโทษนะคะ คุณก็ยังรอคำขอโทษ แล้วก็การ move on ของคุณเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เต็มที่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณยังมีความรู้สึกที่ดีให้เขาอยู่เท่านั้นเองนะ มาดูไพ่เขาค่ะ สี่ถ้วยนะคะ ตอนนี้เขาเฉยๆมากเลยนะ คือตัดเรื่องความรักออกไปเลยนะคะ ถ้าถามถึงเรา เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะกลับมา ไม่ว่าจะแบบกลับมาง้อเรา หรือว่าถ้าเราไปง้อเขาแล้วเขาจะแบบกลับมาคืนดีอะไรเงี้ย ไม่มองว่ายังนะคะ เขาต้องการเวลา แล้วก็ความรักใหม่นี่ก็ยังไม่มีนะ มีไพ่คิงถือถ้วยกลับหัวนะคะ เขาค่อนข้างที่จะ คิดลบนะคะ เกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ ไม่ว่าใครผิดใครถูกอะแต่เมย์มองว่าเขาบาดเจ็บจากการเลิกกันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่เดทเขาอยากให้มันมี transformation นะ อยากที่จะ move on ได้นะคะ ตอนนี้เขายังไม่ได้คิดจะหันหลังกลับมาเนาะ แล้วก็มีไพ่10ถ้วยค่ะ เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ที่จะเกิดขึ้นกับเขาในอนาคตเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ต้องมีปัญหา ไม่ต้องมีแบบ เรื่องราวอะไรที่ทำให้เจ็บใจอีก หรือว่าเสียใจอีกนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยเหมือนรักษาเยียวยาจิตใจตัวเอง เพื่อให้กลับมาแบบมั่นคงได้ก่อนถึงจะไปมองหาความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ Justice ค่ะ คนทั้งคู่ก็อยากเคลียร์นะคะ ถ้ามันมีอะไรที่ยังไม่ได้ลงตัวกัน หรือว่ามันยังไม่ได้เคลียร์กันนะ คืออย่างน้อยเนี่ยได้กลับมาพูดคุยนะคะ ปมปัญหาตรงนี้ก่อนที่จะแยกย้ายกันนะก็ยังดีนะคะ มีไพ่สองดาบด้วย ท้ายที่สุดก็ต้องมีการตัดสินใจแหละ เพราะว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้เนี่ย อาจจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ทั้งคู่นะคะ ไม่มองว่าคุณเนี่ยกำลังรอจังหวะเวลาที่จะได้คุยกัน 5 ดาบที่กลับหัวนะคะ ถ้าได้เคลียร์กันแล้วก็พร้อมจะให้อภัยกันนะคะ ทั้งคู่นะ Judgment ค่ะ โอเค ตรงนี้มาสรุปให้เราว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณจบกันแบบยังไม่ชัดเจนเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้กลับมาคุยอีกครั้งนะคะ แล้วก็ เคลียร์ปมประเด็นตรงนี้ ทีนี้หลังจากนี้จะตัดสินใจคบกันต่อแบบไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะคบต่อแบบเป็นคนรักหรือว่าคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ มาดู Oracle นะคะ Soulmate มาใบแรกเลย มี Children ด้วยนะคะ แล้วก็มี First มีให้เปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ 70-80% นะคะ ที่เมื่อคุณได้เคลียร์ใจกันนะ คุณจะกลับมารักกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์จะดีกว่าเดิม เพราะว่าคุณเป็นเนื้อคู่กัน ไพ่อันนี้ Children มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ First ก็หมายถึงความรักที่มันจะราบรื่นนะ มาดูคำแนะนำนะคะ Ask your angels choose a new direction แล้วก็ within the next few months ภายใน 3 เดือนค่ะ น่าจะมีโอกาสได้คุยกัน อย่างที่เมย์บอกนะคะ แล้วก็มีการหาวิธีการใหม่ๆ ในการที่จะรับมือกับปัญหานะคะ การปรับตัวอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าคุณอยากให้พลังงานตรงนี้เกิดขึ้นเร็วอ่ะ ก็ให้คุณอธิษฐานจิตขอพรจากนางฟ้าเทวดา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะปิดท้ายกันที่เมสเสจนะ อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นความในใจของเขาหรือว่าความในใจของคุณนะคะ Can you hear me whisper your name เนี่ยค่ะ คุณได้ยินเสียงฉันเรียกคุณไหมนะ เขาหรือว่าคุณเนี่ยยังคิดถึงอยู่นะคะ ทุกวันนะ ถึงได้มาส่องนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณชาวธนูแล้วก็ชาวส่องทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับไปได้เลยค่ะ ถ้าอยากจะดูส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้นะคะ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีข้างล่างนะคะ พิมพ์ตามได้เลย วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ